เออยังคือครับ Airgear Top Snakehead Mix อ่ามีลายเซ็นนั่นนี่อามันโดด้วยนะครับ ระยะ หกจุดแปด ครับ เป็นคันท่อนเดียว เวท หกสิบห้า นี่ดูใกล้ครับ เป็นคันท่อนเดียวนะครับ Top Snakehead Mix ระยะ หกจุดแปด ครับ มีทั้งเบสแล้วก็สปินนิ่งนะครับ เป็นคันขาว ด้ามก๊อก ดูรีซีฟครับ โคตรสวย ขาวสลักท้องครับ Top Snakehead Mix พร้อมลายเซ็นนั่นนิกอามันโดนะครับ คันนั่นนิกมีก็ครับ นี่เลย นะครับ มาแล้ว สปินนิ่งแบบนี้นะครับ สปินนิ่ง โอ้ ดูรีซีฟ นี่มีสลักนั่นนิกอามันโด ของได้มาบ่เยอะนะครับ ถูกใจก็จัดเลย เป็นสีมันสวยสะดุดตาอย่างนี้นะครับ อือหือ แอร์เกียร์ อ่าครับ ใครตามหาอยู่ก็จัดได้เลย นะครับ สวยจริงๆ โอ้โห จัดกับหลอกตัวไหนก็เข้าครับเนี่ย โอเคครับ เวียงสองฟิชชิ่งครับ